โอเค มันถึงเวลาของมึงแล้วนะที่มึงจะต้องมาเจอกับ กูอ่ะอ่ะอ่ะเตรียมตัวไว้นะ สวัสดีทุกคนกันด้วยครับ ก็วันนี้มาอยู่ในช่องวิทยาสิทธิสังกับผมปาโต้ครับ ก็วันนี้ผมจะมาเล่นตัวละครที่มันด่า arbs เมื่อวานนะครับที่ผมไปส่องคอมเมนต์ของคนในที่เขา ให้ด่าใน arbs ผมกลับมาเจอไอ้ตัวนี้นี่แหละครับ ที่แบบว่ามันให้หนึ่งดาวแล้วมันก็ด่า arbs จนราบคาบครับ จนผมสร้างตัวละครมันมาเลยครับนี่ชื่อเหมือนกันเป๊ะๆนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูกันว่าตัวละครของมันเนี่ยจะโหดสักแค่ไหนครับ ผมว่าไม่โหดหรอก เชื่อไหมว่าไม่โหด โอเค ไปดูกัน ลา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 หลังที่นี่สบายจัง กูนี่คิดว่าเกมนั้นน่ะ ไม่ค่อยสนุกเลยนะ เกมที่ นั้นน่ะ กูอุตส่าห์จะให้ห้าดาวแต่แต่กลับต้องให้หนึ่งดาวแทน เฮ้ย แล้วมันนั่นมันตัวอะไร เอออ่า มึงไม่รู้จักข้าเหรอ แกมันคือตัวอะไรเหรอ ข้าก็คือลูกศิษย์เทพเจ้าคอยยังไงล่ะ ฮะ มึงคือใครนะ ลูกศิษย์เทพเทพเทพข้าวเหรอ ไม่ใช่ลูกศิษย์เทพเจ้าคอยตั้งเหรออ้าว มึง มึง มึงคือพระเจ้าเหรอ กูไม่เชื่อเรื่องพระเจ้าเว้ย มึงไม่เชื่อเรื่องพระเจ้าก็มาสิ อ่าเออข้าจะมาปกป้อง arbs เอง มึง เกมมึงไม่สนุกเลย เออ มึงว่า arbs ได้ยังไง นี่นี่กูต่อยมึงเลย เออ นั่นแหละ แบบนั้นแหละ ดีมจัง ไอ้แค่รอบแรกนะเนี่ยเราเจอไอ ตัวเทพเจ้ามาจัดการเราซะแล้วแล้วนั่นมันตัวอะไรอะ ข้าก็คือแองคิโลซอรัสยังไงล่ะ อืมแองคิโลซอรัสอะไรของมึงฮะ เดี๋ยวกูจะจัดการมึงภายในพริบตาให้ดู ได้เราราคาเจ็ดสิบเท่ากันนะเว้ย ทับหนึ่งเท่ากันนะ มาดูกันว่าใครจะชนะได้ ราคาเท่ากันมาเลย อ้าว มาฉันจะชนแกให้เละเลย เออนี่ไงฟาดเลยโอ้ย พลังมันฟาดทำไมมันแรงจังเนี่ยทำไมพลังฟาดของมันนี่รุนแรงมากเลย ยังกับพลังฟาดอนุมัติ ฟาดอนุมัติอะไรของมึงเหรอนี่นี่ตายตายตายเออนั่นแหละตายซะ กูยังไม่ตายกูเหลือเลือดแค่นิดเดียวเองเอ้ยอย่าโดนมันฟาดมันฟาดสามทีกูตาย โอเคทุกคนไอ้นั่นมันสั่งให้เราเปิดอินเทอร์เน็ตนะไม่นั้นมันจะขึ้นมาแต่ผมรำคาญสิ่งหนึ่งที่เปิดอินเทอร์เน็ตที่ผมไม่อยากเปิดนะครับนั่นก็คือ เอ่อโฆษณาครับแม่งน่ารำคาญชิบหายครับแล้วมันสั่งให้เราเปิดเน็ตอีกครับว้ายผมไม่เอาดีกว่าครับโอเค แม่งเอ้ย อ่าข้าคือตัวสะบัดหางนะฮะตัวสะบัดดงสะบัดหางอะไรอ้ามันฟาดเหรอไอตัวเมื่อกี้ก็ฟาดแรงแล้วนะไอนี่มีหนามอยู่ที่ท้ายทอยโอ้ย มึงว่าท้ายทอยอะไรหรือหางตั้งห้า อ่าพวกเรามาปกป้องโลก arbs ให้ปลอดภัยจากมันดีกว่าใช่เราต้องปกปกป้องโลก arbs ให้ปลอดภัย ไม่ต้องมาให้ปลอดภัยสัตว์จ้าฉันจะจัดการ arbs ทั้งหมดอ้าอย่ามาจัดการ arbs บ้านพวกเราเยอะนะเว้ยไอ้บ้าไอ้บ้าอะไรนะนี่นี่ตายตายแต่โอ้ยเล่นอะไรอะอ่อนชิบหายมึงว่ากูอ่อนได้เลย เอออ่อนจังไอ้แรดพวกเนี้ย เออตายแล้วข้านอนเออแต่ข้าจัดการไปได้ตัวหนึ่ง ลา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 นั่นมันตัวอะไรวะ อ่าพวกเรานี่สินะตัวที่มันจัดที่มันว่าเกมมา arbs ใช่ใช่มันว่า arbs เรา ใช่เราจัดการมันซะ โอ้เชี่ยมันมาสามตัวเลยกูจะรอดไหมเนี่ยอ่าสามลุมสามก็เอาสิไอ้สามลุมหนึ่งก็เอาสิ กูโดนเขามันชนแป๊บเดียวตาย ลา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 เฮ้ยนั่นมันตัวอะไร เราคือแองคิโลซอรัสยังไงบอกจำเราไม่ได้หรือไงฮะแองคิโลซอรัสเหรอแล้วทำไมร่างนายมาเปลี่ยนไปโอเคฉันไปอัปเกรดร่างมาสิอยากรู้ว่าร่างอัปเกรดของฉันจะสู้นายได้ไหม จัดไปถ้านายอย่าลองนะ แอะอ้าวอ้าวอ้าวเมื่อกี้นายก็โดนฉันฟาดทีเดียวตายแล้วโอ้แต่ร่างนี้โคตรหนักเลยอ่ะโคตรหนักโคตรหนักโอ้ยโอ้ยไปไปไปเดินไปสิโอ้ยโอ้ยหนักชิปเป้งหนักชิปเป้งโอ้ยโอ้ยกูจะพูดว่าชิปเป้งแล้วไม่พูดว่าชิบหายดีกว่า แอะแอะมาสิมาสิอ้า กูโดนมันฟาดด้วยน้ำแหลมทิ่มโอ้ยโอ้ยช่วยด้วย อ่าแอะ บายบายนะพวกอ่า ไม่นะมันฟาดรุนแรงเกินไป มันฟาดกูปิวหายไปจากแผนที่นี้เลยอ่ะ ผมว่ามันตกแบบตายแล้วเนี่ย เราก็ไม่มี ไปไหนวะอ่ากูยังอยู่แต่กูโด โดนมันเหวียงอยู่เนี่ย กูยังโดนมันเหวียงอยู่นี่ อ้ายพลังฟาดของมันแรงมากเลยนะเนี่ย อ้ายกูอ้ายกูหายไปแล้ว โอ้เรียบร้อยหาย ไม่รู้ว่ามันตายหรือเปล่า โอเคข้ามเลยกันเมื่อกี้นี่มันแหลกเกินอ่ะ ทุกคนอ่าลัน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 เฮ้ยนั่นตัวอะไรอ้าวัดเด็กไอ้โง่ เฮ้ยมึงคือปกคนปกครอง arbs เหรอ อ่าใช่แล้วแกมันโอ้มันว่า arbs กูได้ยังไงเฮ้ยอย่ามาว่านะเว้ยกูไม่ใช่คนว่า arbs นะไอ้นู่นอ้ากูไม่เชื่อมึงนี่ใช้นิ้วจับบัตรเลยนะอ้าอ้าอ้าไม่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 นะอ้ายต่อมันต่อยมันต่อยกูอ้ายมันต่อยกูโอ้ยโอ้ยอ้ายอ้า
Three, two, one, go.
ลัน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 ลาเฮ้ยนั่นมันตัวอะไร สวัสดีข้าคือปาโต้เก้าเอ๊ะตัวเมื่อกี้มันปาโต้สองแล้วนี่ปาโต้เก้าเดี๋ยวนะมึงข้ามจักรวาลได้ยังไงอ่าก็ฉันคือคนที่ปกครอง arbs คนที่โหดที่สุดใน arbs ที่ในมือถือนะ ใช่ ฉันนั่นแหละคือคนที่ปกครอง arbs แต่แกมันมาว่า arbs แกมัน มีมือดีเหรอถึงมาว่า arbs แบบนั้นปะดีหรือไงฮึ มาว่าฉันปะดียังได้ยังไงฮึแกตายซะเถอะ แอบ damage ฉันรุนแรงนะเว้ยอ่ะรุนแรงเหรอโอ้ยมันปล่อยอะไรมาโอ้ยเลเซอร์เลเซอร์โอ้ยโอ้ยโอ้ยเลเซอร์มันโอ้ยโอ้ยน่ากลัวมากเลเซอร์เนี่ยอ้า โอเคก็จบไปแล้วสำหรับการรีวิวไอตัวปะดีของเรานะครับ หรือว่าไอคนที่มันให้หนึ่งดาวแล้วมันว่า arbs นะครับ ผมคือผม เอ่อผมเคืองใจมันมาก ผมก็เลยสร้างตัวละครมันขึ้นมาไม่ว่าผมถึงแม้ผมจะไม่รู้ว่าหน้าตามันเป็นยังไง แต่ผมก็ทำออกมาได้แบบว่าโอ้โหอุบาทมาก จริงๆ ครับทุกคนคือผมสร้างมาแบบนี้เลยครับ อย่าว่าผมกันนะครับ โอเค ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องวิทยาสิทธิสัง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเวลาที่ผมลงคลิปใหม่มันจะได้แจ้งเตือน โอเคสำหรับคลิปนี้ bye bye ครับผม
Once upon a time there was an angel. She